พระคาถากันศัตรู อุมังคุลามหาสัพพะพุทธานัง ทัตละมาลาสีละภะเว พระคาถาบทนี้ภาวนาป้องกันศัตรูทั้งปวงหรือเสกทำเป็นน้ำมนต์สะเดาะลูกมีออกจากครันสามคาบ รถศีรษะบางกินบางลูกออกเลสารพัดสะเดาะทั้งปวง ดีนักเล พระคาถาเสกใบพลูกินเป็นเสน่ห์ นะมะพะทะกะระมะตะ อิกะวิติจิปิเสขิ นะทาปิหิจะหะกะสะสะสินิระทุสะนะโซกะนะนิมาทุสะนะมิสังวิทาปุกะยะมะ จะสังริสุโก ปุสะปุภะมะอะอุสิวังพรัมมาทาเยยะอิสะวาสุนะโมพุทธายะพุทธคุณังธัมมคุณังสังฆคุณังอิติ พรหมเทยะ พระคาถาบทนี้ ถ้าเราปรารถนาผู้ใดให้เขียนชื่อผู้นั้นลงในใบพลูรวมใจ ให้เสกด้วยพระคาถานี้3คาบ7คาบก็ได้แล้วเรากินเอง มันอยู่มิได้เลยต้องตามเรามาเลดีนักเล พระคาถาเชิญครู สุสุธัมมาสุสุธัมมาสุสุธัมมามัตคณะเยมิโก ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอภิธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอเสด็จมาอยู่หัว แห่งข้าพเจ้านี้เถิดเทวดาพรหมาปิยังเมขอเชิญเทวดาอยู่ในชั้นดาวดึงสาตลอดจนถึงชั้นพรหมาเสด็จมาอยู่ทั่วสัพพางกายแห่งข้าพเจ้านี้เถิด จะกระทำการสิ่งใดๆก็ให้ประสิทธิแก่ข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เถิด พระคาถานี้จะกระทำสิ่งใดๆก็ดี ให้กล่าวพระคาถาบทนี้เสียก่อนดีนักเล